สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ฝนกลับมากับการแบ่งปันความรู้กฎหมายมรดกค่ะ จากคำถามที่ถามมาว่าเขาเป็นลูกของภรรยาเก่า ซึ่งพ่อกับแม่เคยจดทะเบียนสมรสกัน แต่ปัจจุบันนั้นพ่อกับแม่ได้หย่าขาดจากกันไปแล้ว และพ่อก็ไปมีภรรยาใหม่ แล้วก็มีบุตรใหม่ด้วยกันแล้วนะคะ คำถามที่น้องคนนี้ถามมาว่าถ้าในอนาคตพ่อเสียชีวิตไป เขาจะมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อได้อยู่หรือเปล่าในกรณีนี้ก็ต้องมาดูว่าสิทธิ์ของผู้ที่จะรับมรดกจากเจ้ามรดกนั้นระหว่างพ่อกับลูกเป็นอย่างไร ถ้าเท้าความจากข้อเท็จจริงที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ เขาเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากคลอดมาระหว่างบิดามารดาเป็นคู่สมรสหรือจดทะเบียนสมรส ปัญหาอยู่ที่ ต่อมาพ่อกับแม่หย่าขาดจากกัน ส่งผลอะไรบ้างคะในทางกฎหมาย ถ้าพ่อกับแม่หย่าขาดจากกัน ความเป็นคู่สมรสของพ่อกับแม่ก็ต้องสิ้นสภาพการเป็นคู่สมรส นั่นหมายความว่าถ้าในกรณีพ่อกับแม่นั้น เมื่อพ่อเสียชีวิตไป แม่จะไม่มีสิทธิ์รับมรดกในฐานะคู่สมรสแล้ว เพราะแม่สิ้นสภาพความเป็นคู่สมรสกับพ่อด้วยการหย่าไปแล้ว และคงเป็นภรรยาใหม่ที่เป็นคู่สมรสใหม่ของพ่อเท่านั้น ที่จะได้รับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมที่เป็นคู่สมรส ทีนี้มาถึงตัวน้องคนนี้ค่ะ พ่อกับแม่หย่าขาดจากกัน ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเป็นพ่อลูกชอบด้วยกฎหมาย นั่นหมายความว่าส่งผลเฉพาะระหว่างพ่อกับแม่ที่สิ้นสภาพความเป็นคู่สมรส แต่ความเป็นพ่อลูกชอบด้วยกฎหมายยังคงอยู่ เมื่อพ่อเสียชีวิตไป ลูกของภรรยาเก่าคนนี้ยังเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของพ่อ ก็สามารถรับมรดกของพ่อในฐานะทายาทโดยธรรมได้นะคะ แล้วก็ยังจะต้องไปแบ่งกับภรรยาใหม่ของพ่อ และแบ่งกับลูกใหม่ของพ่อนั่นเองนะคะ ก็ไปหารเฉลี่ยเท่าๆกับภรรยาใหม่แล้วก็ลูกใหม่คนละเท่าๆกันนั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบจากคำถามในคลิปนี้ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้กับคนรอบข้างที่ท่านรัก หรือจะแชร์แบ่งปันเก็บไว้เพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ